สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม Line Rangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาดูก่อนนะครับว่าไออีเวนต์ stage event เนี่ยตอนนี้รีหรือยังนะครับ ไอเทมชดเชยนะครับอ้าวมีการซ่อมบำรุงฐานทัพหรือเปล่า ทำไมผมไม่รู้วะ รับมาก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นอะไรแวบๆนะ <laughs> กดข้ามไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เหมือนจะเป็น stage พิเศษใหม่นะครับมี puzzle เข้ามานะครับ มีตั๋ว 5 ใบกบ ultra โอ้ดีเลยดีเลย มีกบ ultra ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาส 7 ดาว อ้าว แล้ว ไอ้ที่เมื่อกี้ล่ะ เอาหาไม่เจอ อยู่ไหนอะ อ้าว ไม่ได้อยู่ในกระดานนี้เหรอ โอเคนะครับผมมา เดี๋ยวมาดูก่อนกล่องของขวัญให้ผม อะไรตาเหรียญกิล อะไรไม่รู้มันคืออะไรวะ เหรียญตรากิล อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับ มันคือ ไอ้ดาวเหลืองๆหรือเปล่า มาดูกันที่กิลวอลครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่ามีใครเข้ามา ตัวโหดไหม กลางๆครับ ยังไม่กดอนุมัตินะครับ แต่ก็ไม่ได้กดปฏิเสธนะ เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้กิลวอลเริ่มอยู่นะครับ ถ้ากิลวอลจบเดี๋ยวจะมาอีกทีหนึ่งละกันนะครับ กิลวอลตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับ แต้มเรา ตามครับตอนนี้ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมตีนะฮะ ตีใครล่ะ ตีใครล่ะทีเนี้ยเอ้ย คนนี้ก็น่าตีนะ จริงๆ แต่มีตัวก๊อปปี้ด้วยนะครับ ขอพิจารณาที่หลังดีกว่า ทีมนี้ตีได้ทีนะครับผม โอเค ยังไม่ได้จัดไอ้ตรงนี้เลยนี่หว่า แพบ ชิปหายแล้วไง <laughs> จัดตัวเฮียแล้วตอนเอาลงมันได้ปะเนี่ย <laughs> ผม งงไปหมดละ ตายแล้วไง โอ้ย ลง ลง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 ไปลงไป โอเค ประมาณนี้ละกัน นะ ไม่มี ranger อะไรแล้ว ตอนนี้น้อยเกิน โอเคครับ มาสู้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิ่งไป บัฟอมตะ โอเค น่าจะจัดการไม่ยากนะครับ ทีมนี้ มี แท้งด้วย โอเค ตายไปซะ นะครับ จะไหวไหม จะมีพลิกหรือเปล่า แบบโดนจัดการหมดตี้อะไรอย่างนี้ จะมีให้เห็นหรือเปล่านะครับ ผมตีคนญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะ ฝั่งนู้นไม่มี ranger อะไรที่แบบว่า 9999 จุดใช่ไหม ที่แบบเป็นสร้าง damage 9999 จุดอะนะครับ บางทีแบบอาจจะพลิกเกมได้นะ <laughs> มันเป็นนั่นนะครับ น่าจะไหวนะ ultra 25 นะครับ ranger ยังน้อยก็ รอบนี้แต้มน่าจะนำนะ เพราะว่าตีได้ เอ๊ะ มันต้องตีอีกป้อมหนึ่งถึงจะทันนะครับ โอเค ชนะนะครับตอนนี้ ตีป้อมแตกเลยนะครับ รอไม่ไหวละตอนนี้ เนี่ยโอเคมาตาย เขาปล่อย Ranger ช้ามากนะครับน่าจะแบบว่าเพชร ฟ้าที่ปล่อย Ranger น่าจะน้อยอยู่นะครับแต่ว่าปล่อยมาช้ามากกว่าจะปล่อยทีละตัวนะครับ แต่ละตัว มาหาอีกสักทีมละกันนะเนี่ยแต้มนำแล้วนะครับ นี่ ทีมนี้นะครับเจ๋งเลยนะมีคนตีให้แล้วด้วย โอเคครับขอให้ไหวเถอะขอให้ไหวเถอะ นะครับนี่999จุดโอเค ยิงไม่เข้านะครับ ถ้ายิงเข้าเนี่ยก็ไม่ อยากจะทราบ damage เหมือนกันนะ โอเค กลัวนะครับก็จะ damage แรงนะครับ ไป unit บินเขามีสกัดกั้นหรือเปล่ายังไงก็ชนะนะถ้าไม่มีตัวสกัดกั้น unit บินก็ ชนะแน่นอนนะครับ ใครโทรมาวะ มีคนโทรมา มีคนโทรมาผมนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินเปล่านะ ใครโทรมาวะ เหมือนมีคนโทรมาวะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวตีให้ชนะก่อนออกไปดูแป๊บใครโทรมา เร็วๆสิหนุ่ม แต่ตอนนี้ก็น่าจะชิลเหมือนเดิมนะครับแต้มก็นำนะตอนนี้นะครับหวังว่าจะนำอย่างนี้ตลอดนะครับ ตอนนี้ก็เจอกิลไม่ยากมากฮะสู้ได้นะครับ ชิลๆเลยนะครับ ผมตอนนี้ก็หาคนเข้ากิลเพิ่มนะใครอยากจะเข้ากิลผมนะครับผมก็จะมี การจัดกิลหมายถึงว่าการแบบหาคนเก่งๆมาเข้ากิลวอลเรื่อยๆนะครับตอนนี้มันขาดคนนะ ชิปหายนะครับเพื่อนโทรมานะครับก็ว่าอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะรีบอัดก่อนละกันนะครับแต่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้ไอ ตั๋วอีเวนต์ stage event ยังน่าจะยังไม่ได้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูไอ้ puzzle หน่อยละกันนะ puzzle นะครับน่าจะอีเวนต์เดิมนะครับเนี่ย stage หลักต่อไปก็น่าจะเป็น stage จุติป่ะอ๋อ stage พิเศษแล้วก็ stage จุติแล้วก็ PVP ใช่ไหมอันสุดท้าย ของรางวัลดีมากครับดีกว่าในส่วนของ Event Puzzle Collabo อีกนะ อันนี้ก็เจ๋งเลยนะครับได้ตั๋วมาเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับได้นี่มาอีกคุ้มเลยนะแถมได้เพชรม่วงมาเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่ก็คุ้มเหมือนกันเพราะว่าเอาไปซื้อ ในส่วนของกบอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับก็คือคุ้มเลยอันนี้นะครับแนะนำว่าให้ทำนะครับอีเวนต์นี้เจ๋งจริงๆนะเช็ค stage พิเศษวิหารขนนกมาเพิ่มแล้วก็ดาวเคราะห์อันนี้ไม่ได้เอาออกนะครับดาวเคราะห์2021ยังไม่ได้เอาออกนะยังอยู่นะครับสามารถมาฟาร์มขนนกได้ต่อนะครับช่วงนี้ผมไม่ได้มาฟาร์มขนนกสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่างนะแต่ว่าคือคุ้มจริงๆนะครับเล่นด่าน คู่นะครับเลขคู่เนี่ยก็จะได้แบบ ขนนกนะครับก็เล่นแค่ด่านคู่ก็ได้นะครับเพราะว่าด่านขี้เนี่ยมันได้เงินใช่ไหมก็ไปเล่นไอ้ กะโหลกหินอมตะเนี่ยจะได้เงินค่อนข้างเยอะกว่านะครับเพราะว่าด่านหนึ่งมันก็ได้หลักแสนแน่ๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็ไอ้วิหารขนนกเนี่ยมันได้ขนนกไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าเล่นดีกว่านะเพราะว่ามันได้ขนนกไม่เยอะก็จริงแต่ว่ามันได้กำไรนะครับคือเล่นตาหนึ่งก็ได้กำไรขนนกแน่นอนคือไม่เสียขนนกแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เยอะเท่ากับไอ้ดาวเคราะห์ปี 2021 อันนี้นะ PVP ตาเดียวพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไปคุยกับเพื่อนนะครับวันนี้มาคุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคครับมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะไหวไหมเอ่ย ชุบ คือกลัวตัว damage ฝั่งตรงข้ามสุดๆนะครับเพราะว่ามันน่ากลัวจริงแต่โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว จัดการให้ได้นะจัดการไม่ได้แพ้นะบอกไว้ก่อน ไม่งั้นแพ้นะ โอ้เนี่ยทีม B ผมไม่มีตัว buff วิ่งอันนี้ข้อเสียเลยนะเสียดายมากครับ โอ้ถ้ามีตัว buff วิ่งนี่น่าจะดีแล้วนะครับต้องหาฮิเมะมาอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย คือตอนนี้รอมูลดุริยางอยู่นะครับอยากได้มากนะครับแต่ยังไม่มีนะครับ รออนาคตนี่น่าจะได้จัดนะครับ รอบนี้เก็บตั๋วอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปดูตั๋วนะครับตั๋วกาชาที่ผมสะสมเอาไว้นะ นี่ฮะตั๋วกาชาบอกเลยสะสมเกือบจะ100แล้วนะอันนี้ก็ครึ่งแล้วนะครับอีก50นี่ก็100ตั๋วแล้วนะได้จากอีเวนต์อีกก็น่าจะประมาณ60แล้วนะครับจาก อีเวนต์อีกก็น่าจะ65นะครับเดือนหน้าเนี่ยน่าจะสักประมาณ 70-80 ตั๋วนะครับพอมีอีเวนต์ไงก็น่าจะได้สุ่มตั๋วกาชาโคโลโบนะผมไม่สุ่มอันนี้นะดูมันเพิ่มโอกาสดีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอตัวพวกนี้ก็แบบอะไรเนี่ย ดูมันเอามาสินะครับธาตุไฟยอดนิยมด้วยนะครับ ดีสุดก็มีตัวเนี้ยดีสุดนะครับ นะที่เหลือนี่อันนี้ไร้สาระสุดๆนะครับก็ไม่ควรนะไม่ควรใช้รูบี้สุ่มเลยนะครับไอตู้นี้นะไม่แนะนำนะครับ ไอตู้นี้เนี่ยก็ดีสุดก็มีแค่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวเดียวจริงๆนะครับตัวนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีค่าแฝงถึกนะ ก็ถ้าสุ่มมาได้เนี่ยก็ลองเอามาใช้ดูแต่ผมไม่มีมารีวิวให้ดูนะผมสุ่มไม่ได้ตัวนี้นะครับ งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนรอแล้วนะครับคุยกับเพื่อนวันนี้นะครับงั้นลาไปก่อน see you again goodbye นะครับไอ้เหี้ยอ้าวด่าทำไมวะจะด่าคนดูทำไมเนี่ย